รถใครวะ
รู้ไหมกว่ากูจะแต่งรถนี่ได้มันยากขนาดไหน
ไป drop ไป drop ของด้านหน้าก่อนเหรอ
เฮ้ยไปเลยเสียเวลาเดี๋ยวหิว
ด้านหน้ามันเป็นอะไร ถอยรถไปเนี่ยนะ
คนแนว
ถอยหลัง
มึงดูตอนหนีนะ
มึงว่างเหรอ
ไม่ได้ว่างทั้งวันนะเพื่อน
ระวังแล้วรถมันสูงศูนย์มันจะเสีย
เราจะค่อยๆไป
ไอสัตว์มันมันไอค่อยๆไปไม่ไม่ไม่เป็นไรอะแต่น้ำกับอาหารมึงอะดิ
ค่อยๆลดไงไง
กูเตรียมกด F แล้วเนี่ย
เตรียมลง
ยังยัง เฮ้ยค่อยๆดูป้ายกันด้วย
เฮ้ยมึงเข้ามาเลยก็เครื่องมันเปิดอยู่กลัวเฮียอะไรยังไม่มี
ยังต้องเป็นป้ายแดงก่อนป้ายแดง
นี่ไงป้าย เตือนแรกป้ายแรก
Go go go
มีเครื่องอากาศ
ถ้าเกิดเฮ้ย ถ้าเกิดเลยป้ายแดงไปแล้วรถมึงรีบออกเลยนะเว้ย
เหมือนท่านนะ
อะไรนะ
เฮ้ยจอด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 
คนรถตกรถ
จอดก่อนดิจอดก่อนดิ
อ้าวไอ้บิ๊กวันนี้ตกรถวะ
เปิดยังเครื่องมันเปิดยัง หน้าเข้าไปเลยอย่าไปกลัวจะ
ยังไงเห็นป้ายแดงไหม
อยากเห็นแล้ววะ
ยัง
ก็ยังนี่หว่ายัง
ไป
เนี่ยป้ายแดงเนี่ย
ยังยังยัง เนี่ยไง
เออนี่แหละเข้าแล้วเข้าแล้ว
ป้ายเบลเลอร์เลยนะ
ขี่เข้าไปเลย
มันมันเขียนว่าเป็นรังสีเว้ยป้ายเตือนเนี่ย
โอ้ยรถรถรถ
เฮ้ยรถรถ
รถโอ้โหลงนะลงนะ
ไอ้เหี้ย
ถอยให้ไวถอยให้ไว
ใครเปิดอะใครบอกว่าเปิดใครบอกว่าเปิด
อะไรวะ
ไอ้มีหน้ากากวิ่งไปเลยส่งตัวแทนไปเดี๋ยวดูอยู่บนรถเอง
มันก็เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูจะตายกูจะตาย
เปิดแล้วอะมึงลองมาตั้งด้านล่างเลย
เย้
เฮ้ยมันต้องมี
ใครตั้งอะใครตั้งอะเก็บมานี่ใครตั้งเก็บมา
generator หรือเปล่า
หลอดเขียวแม่งโคตรเยอะเลย
ให้ย้ายไหม
มันต้องมีมันต้องมี generator หรือเปล่าวะ
เออ
อ่าเวละ
เออมันต้องมีป่าวะ
เออมันต้องมี generator ไอ้ดุ๊
มึงลืมเอา generator มาเหรอ
เฮ้ยแต่มันก็เปิดนะเว้ยมันขึ้นสีเขียวอะ
ไม่ก็มัน
เออมันต้องมี
ขึ้นสีเขียวแต่มันไม่มี generator ปั่นไฟอะ
เกือบตาย
อ้าว
กลับเอา generator
นี่วัวมาพอดี
เอ้ยใครเอายามาบ้างเนี่ย
ดู
เฮ้ยมันเอา generator มาวะติดไว้บนรถเลยตาล
กอส้ม วัวมา
ติดไว้บนรถติดไว้บนรถ
ก็จะขึ้นยังไงเนี่ย
ไอ้โบ๊ทยายายาอยู่ไหนวะ
นี่นะ ขึ้นแบบมีหลักการ
ยายายาไหนไหนไหน
เอา
จะเปิดจะเปิดยังไงวะ
ตั้งไว้เลย
มีน้ำมันเปล่าแค่นั้นแหละ
ตั้งไว้ อ้าวเวนมีดิ
มีมี
ตั้งตั้ง
กูตั้งไว้บนเครื่องอันนี้อีกทีนะ
เออ
ไฟมาคืนด้วยจะใช้เครื่องปั่นไฟ
ไม่ได้เข้าไม่ได้วะ
นี่ทำได้แล้วเว้ย
เอามาติดด้านหลังเหรอ
เอาอะไรไปติดด้านหลังอะ
เอาเครื่องปั่นไฟมาติดด้านหลังเลยจริงๆ
เออเครื่องปั่นไฟมาติดด้านหลังไอ้บิ๊กเก็บมา
มึงอย่าบังกูดิมึงอย่าบังกูดิ
ใครเหยียบกูใครเหยียบกู
ไอ้บิ๊กเก็บมา
ผู้สาตัดไม้เอาขวานมาพอดีติดตัว
โอ้ยน้ำเหลือหกสิบเปอร์
จะไปให้ได้มึงก็ลงทุนขนาดนี้แล้ว
เออ ดูดิ ทำได้ยัง เออทำได้แล้ว
เออเครื่องเครื่องข้างหน้ามันติดแล้ววะ
อ้าวลองตาลอง
ลอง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 
กูรอเงี้ยเออแป๊บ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 
ไปเลยนะพง
เดี๋ยวเดี๋ยวเออไป รถไอสัตว์
แล้วกูขี่ไปสกายเลย
ถอยมาถอยมา
ตายคารถ
ไม่ใช่ไปตายอยู่ใน safe เลยนะ
เดี๋ยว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 กูลองถอดหน้ากากแล้วเข้าไปดูดิ
ตายตาตาย
ช้าๆนะเว้ยช้าๆนะเว้ยขี่ไปช้า
อืมอืม
และก่อนตะไว้อะไร อาร์ ไอ พี
กลับ
ตาดูกูนี่
กลับ
ไหลไปน้ำเลยอ่ะ
ไอ้ตาตา
ฮะ
ๆก็ safe zone ใส่ปะวะ
ไม่ไปละ
ต่อ safe zone ใส่ปะ
เออมันต้องเอา safe zone มาใส่ด้วยเปล่า
เฮ้ยลองเฮ้ย safe zone ใช้อะไรครับ
วัคซีน
เพราะมันต้องมันต้องมีทั้งออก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 ซิเจนแล้วก็
ดูให้แป๊บนึง
safe zone ด้วยว่ะมัน น่าจะเป็นแบบ
safe zone มันคืออะไรวะคืออะไรวะ
เป็นถัง safe zone อ่ะไอไอโบ๊ทออกเกมไปใส่โค้ดนะแฮกเข้ามาดิ อย่าโยก
เจ๊เจ๊
สอยสอย
ไอ้สัตว์
สอยมันได้สอย
ใครขับวะ
ไอ้ตาไอ้ตา
ปล่อยให้แม่งตายไปเราไปเลย
บึ้มอยู่เมื่อเนี่ย
แม่งสอยนะ
ไปเข้า safe กันไหมเอ้ยเข้าเข้ารถเข้ารถ
เอามามามา กูนั่งหลังเอง
รถมารับกูเร็วๆ
เอาไม่เปิดเครื่องออกซิเจนเลยเหรอ
เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เปิดแล้ว
ยังไม่เปิด
ยังนี่ว่า
มึงเตรียมใส่หน้ากากใหม่เหรอ
เอาแล้วแต่มึงอะ
เปิดเปิดเผื่อเปิดเปิดเปิดเผื่อไว้
ไม่ใช่เอาฮอลงทับรถอีกนะตายห่ากู
ข้างบนเป็นไงบ้างตา
ตาฮอมีลำเดียวไอ้ตาเก็บไว้ไปแทงน้ำมันที่ขนน้ำมัน
จอดดีๆจอดดี
มึงก็รอกูดิ
เออก็จอดก่อนไงเออขึ้นมาขึ้นมา
อ่ามึงไม่เปิดเครื่องนะ
เฮ้ยตาเปิดไปเปิดให้ด้วยไปด้วย
ตาเปิดเครื่องเลย
เปิดแล้วเปิดแล้วโอ๊ยกูขึ้นไม่ได้
มันยังรถอยู่นี่หว่า
รถรถรถกูบอกแล้วมันไม่ช่วยอะไรเลย
เอามาทำไมวะ
กูถึงให้เก็บหน้ากากเยอะๆไง นี่มาของโจรก่อน
ใส่หน้ากากเปลี่ยนอีกงานแล้วกูอะ
เฮ้ยมึงมาจอดรถอย่างนี้แม่งบั๊ก มีผีติดเชื้อด้วยว่ะตีดิ
โอ
อุ้ย
อุ้ย
้
มีระเบิดด้วยเหรอ
ต้องใช้ปืนอย่างเดียวดีอย่างเงี้ย
อีเชี่ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยอย่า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 
ปืนใช้ปืนใช้ปืน
อย่ามายิงอย่ามายิง มันระเบิด
ขวางหมดเลย
ปืนเท่านั้นนะที่จะหยุดรอด
เอ้ยเหลือให้มั่งดิเฮ้ย
กูแม่งไม่ได้เลยเฮีย
อะไรเนี่ยหมวกเหรอ
โอ้นี่โบ๊ทน้ำเขียวเก็บไป
เฮ้ยอย่าโดดลงทางนี้นะเว้ยโดดลงทางนี้นี่ตายนะเว้ย
เนี่ยนะในเนี้ยนะ
เก็บน้ำเขียวไป
เข้าทางนี้เข้าทางนี้
หน้ากาก เข้าทางไหน
เข้าไหนเข้าในเนี้ยนะ
เข้าทางนี้ไปไปสำรวจเลย
ทางไหนมึงคนไหนอะไรอยู่ทางไง
เนี่ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหน้ากากหมด
โอ้น้ำเขียว
หน้ากากมีเป็นสิบกูบอกเลย
มันมีทั้งสองที่นะเว้ยมีค่ายทหารแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะพวกมึง อะ
go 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 ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เลยเฮียแม่ง
ดอกคาตานะเย็ดเป็ด
อะไรวะ เอ้โหเก็บไม่ทัน
เอ้า
เฮ้ยเนี่ยไอ้ตามีดเนี่ยมันเอาเป็นมีดซามูไรได้อะ
ไหนมึงอยู่ห้องไหน
ที่เปิดไฟอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยนะ
นี่ไม่ใช่เหรอคาตานะ
เก็บไปละ
โอ้โหดรอปอย่างเยอะ
มาอยู่นี่ไหม
กูอยากได้นะนะกูอยากได้ที่ที่ที่เก็บเสียงอะ
เฮ้ยสิบหกซูม สิบหกซูมไอโดไหมวะ
ไอสัตว์ขอบ้าง
กูอยากได้ที่เก็บเสียง
เมื่อกี้ไคโดสิบหกซูมไหมวะ
โอ้ยตก
กลัวมามั้งเนี่ยรู้สึกอะ
โอ้โห กูตกมาข้างล่าง
ส่วนมากแม่งเป็นแบบของประกอบปืนอะ
นี่ไง กูไม่เอากูไม่เอาเดี๋ยวมึงค่อยกลับไปเอาที่นู่นนนสิบหกซูมาไอสัตว์กูเอามาใช้ไปอยู่เหี้ยไม่ได้เลย
ลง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 
นี่มัน
ลงเลยปะ
ไปเร็วหน้ากากจะหมดแล้ว
ลงดิลงดิ
ใครเจอใครเจอใครเจอที่เก็บเสียงไหมกูนะกูขอ
เออแต่กระสุน ร้อย กระสุนของปืนกลหนัก
เฮ้ยมาเชตตี้เย็ดเป็ดเก็บ
มึงก็ลงกันตรงไหนวะ
เจออะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยขากูหักว่ะหักว่ะกูลงบันไดผิด
Easy ยังตกแค่ขาหักได้เหรอ
เออ
มึงตกยังไงของมึงวะกูหลงทาง
เอา
เออเออกูขึ้นไปรถก่อนเด้อ
กูขึ้นแล้วเนี่ยกูจะขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรใช่ไหม
โอ้ไอ้โบ๊ทมึงให้บิ๊กนำมามึงบอกเลยไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อะไร <laughs>
กากเลยสี่เปอร์สัตว์
ไอ้บิ๊กนำมานี่คือแบบ
เลย
ไอ้บิ๊กนำมาไม่ต้องเก็บเลยแล้ว
โหลดอะ
บางทีบิ๊กแม่งหลุดลอดสายตาของน้อยๆ
อย่าลืมเปลี่ยนหน้ากากกันนะเว้ย
อยากเหลือสามเอ็ดอีกยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกูหลงกว่าทางขึ้นไม่เจอ เอามันลงไปล่างนี่อีกไม่ใช่เหรอเนี่ยมันลงไปได้เรื่อยๆเลยนี่
เหรอ
มึงจะลงไปเหรอ
ทำไมกูไม่เห็นวะ
ไม่ลงแล้วมั้ง
อ๋อมันเป็นทางเดิมเป็นทางเดิมเป็นทางเดิม
ถึงอะ เออ สามเปอร์เซ็นต์ สอง
ไปรีบไปค่ายทหารเดี๋ยวไม่มีเวลา
เอ
นี่ไงมันจะกากมีตั้งเยอะ
อโก้โก้โก้
อยากกูมีแค่กี่อันเองเนี่ยสามอันเอง
เดี๋ยวกูดอกให้ก็ได้กูมีตั้งเยอะแยะเลย
อ๋อกูแปลว่ามึงเก็บใช่ไหมเนี่ยกูมีแค่สามอันเองเนี่ย
แต่พวกมึงไม่เก็บกันกูก็เก็บเอง
โอ้ยเหี้ยเต็มทิ้งเต็มพื้นเลยเนี่ย
ไปดิรีบไป
ทิ้งอะไร มามาคุณมา
เดี๋ยวกูเปลี่ยนหน้ากากก่อน
เห็นในรถก็ได้
เออไปในรถ
เอาขึ้นมาแล้ว
ได้ทำเหี้ยอะไร
กากกูมี
ใครไม่
ได้
แค่ห้าอันเองเป็นสี่แล้วเนี่ย
ใส่หน้ากากวะ ใครไม่ใส่หน้ากากวะ
กูนี่แหละ
ทำไมไม่ใส่วะ
ก็มันเป็นบั๊ก
มันบั๊กมันมองไม่เห็น
เออกู
อ๋อ
กูกูร่างกายทนทาน
เอ เคแม่งใส่ปลอกดับเสียงไม่ได้เหรอวะไอ้สัตว์เอ
ตายห่ากัน
ไอ้ปกกับเสียง
เคใส่ปลอกดับเสียงไม่ได้คุย
เอามาให้กูก็ได้นะกูใช้พก
เมื่อกี้ไคโดสิบหกซูมกูไปวะ
สิบหกซูมอยู่ตรงกูกูบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปเอา นี่กูมีปังตอลายทหารเว้ย
มาเชตตี้นะยอด
อืม
เครื่องซักผ้าดอกอีกแก
ทำไมกูไม่เห็นมีเลยวะ
ไม่ดอกปืนกลให้กูมั่งวะ
เอากูกดผิด เฮ้ยเรากด
ตกรถเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยคนตกรถ
เร็วเร็วเร็วหน้ากาก
ตรงนี้แหละมั้งวิ่งแมว
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ผมวิ่งเอาดิอย่ากดเดินเลยเนี่ย
อันนี้ปะ
กูวิ่งอ่ะ
รถเที่ยแม่งมีไฟอยู่ท้ายรถหาเหวเลยเดี๋ยว
จอดนี่ปะ จอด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 
มาถึงไงในค่ายทหาร ลงเลยลงเลย
นี่มันรถหรือบ้านวะเนี่ย
เฮ้ยยิงปืนยิงเอาไว้นะพวกเนี้ย
ไอ้ขวางกูวะ
ยิงปืนเอายิงปืนยิงปืนเอา ยิงเอาพวกนี้ยิงเอายิงเอา
ไอ้เหี้ยดอก เอ เค ชิบหายอีกปืนดอกเอเค
ถอดถอดเอาแม็กมา
เก็บไม่ได้ไอสัตว์เต็ม ของกูเต็มโบสมาเก็บดิ
อะไรอะ
แฟดอะ
วิ่งเลยสัตว์
เฮ้ยโอ้โหกันดีด
แม็กเอเค มีดโอ้ไม่มีอะไรข้างบนเคลียร์
รีบไปหน้ากากจะหมด
ไม่อยากจะโม้พี่มีเป็นสิบอันหน้ากากอะ
ไอสัตว์ถ้าเป็นคนจริงนะมึง
รถอะไรวะ
เป็นคนจริงหน้ากากคงใช้ได้นานกว่านี้
มันใช้ได้เรื่อยๆมั้งหน้ากากจริงอะ
อืม มึงลองมึงลองนึกนึกนึกสภาพถ้าเป็นโหมดไอ้นั่นอ่ะมันลองนึกสภาพไอ้ที่มันมันมีบอสอ่ะ
ทางลงสองฝั่งนี้มันมีห้องไม่เหมือนกันนะเว้ย
กูลองลงอีกข้างนึงเลยก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปทางไปทางนี้ดีกว่าไปนุกไปทางนี้
ลงไปข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนในตึกเข้าไปยังเข้าไปยัง โอ้ยมีตาลอยู่ละ
กระสุนกูหมดแล้วไอ้สัตว์
นั่นไงดอกปอกทหารจริงๆด้วย ออกไปเท่านั้นแหละกูมีแล้ว
เนี่ยชีสชีสอยู่ในนี้ยังร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มัน easy ไง กระสุนหมดไอ้เหี้ยต้องมานั่ง craft กระสุน
โบ๊ทลองออกไปเปิดโหมด hard แล้วมาเล่นนะ
พองอ่ะ
ชิบหาย ตายยังเกียด
ลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหม กูลงไปด้วย
กูเดินลงมาเรื่อยๆอ่ะ ไอเนี่ย เสื้อหน่อยคอมมานโดอ่ะเออมีกระเป๋าทหารจริงด้วยว่ะ โค้ดนี่ที่มึงต้องการใช่ไหม
ลงไปล่าง
ไอ เอ ดับเบิลยู เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ากากหมดหน้ากากหมด
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
นี่นี่เดี๋ยวกูเก็บไปให้กันแล้วกัน
เทียนเทียนทีเต็มเลยเก็บไปดิ
อ๋อ มึงอยู่ชั้นไหนกันวะ ไหวกันจังวะพวกเนี้ย
กูลงมาถึง หน้ากากเหลือสิบเอ็ดใส่กัน
โหถ้าเป็นคนจริงแบบไม่มีอะไรเก็บนะตายไปแล้วนะกู
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใครมียากูบ้าง
ไม่มีไอสัตว์ยา
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามี generator มึงเอามาเปิดได้เนี่ย
ไอเมียไปเอามาจากรถดิเฮียไปปล้นรถมา
เออขึ้นไปเอาดิหน้ากากยังเหลือกันวะ
กูเหลือกูขึ้นมาเอาเองกูเหลือเยอะมากเลย
ไปไหนนุ๊กอยู่ไหน เฮ้ยลงยังไงวะทางนั้นอะ
ไหนเครื่องไหนเครื่องไหน
generator ขึ้นแมวมา เดี๋ยวกูขึ้นแมวกู
ใครเป็นคน คนไอ้นั่นน่ะใครเป็นคนตั้ง generator ไว้ด้านหลังกูนี่หว่า
เออไอ้บิ๊กมึงอะขึ้นแมวเลย
ไอ้เหี้ย
ตามไม่แปลก
ตรงข้างไหนวะ
กูก็ว่าใครวะ
ไอ้สัส
กูตก โอ้ย
พิษพิษกูเหลือยี่สิบสี่แล้ว
ปาไปตรงนี้เนี่ย
ใครมียามั้ง
กูไม่มีให้ไอ้โบ๊ทยากูใช้หมดไปแล้ว
มันมีอะไรเห็นไอ้เนี่ย
ใครมียามั้ง ใครมียามั้ง
จ้ามึงมีหน้ากากเยอะไม่ใช่เหรอ
ก็พีท
อ้าว
มันบั๊กออกมาวะ
มันเหลือยี่สิบสี่
ใครมียามั้ง
เฮ้ย
อะไรวะ เอามึงเดินในถึงบ้างออกมา
ใครมียามั้ง ถามว่าใครมียามั้งไหมเนี่ย
เอา ไม่มีกูไม่มียา
เฮ้ยมันแม่งบั๊กออกมา
นุ๊กนุ๊กขอยาหน่อย
มันบั๊กออกมาได้อ่ะมึงไม่ต้องไปเอาแล้ว generator อ่ะ
นุ๊กนุ๊กขอยาหน่อย
อะไรอะไรนะโบ๊ท
เอ้า
ขอยา
ขอยา
เออ เรือจะตายแล้วเนี่ยติดเชื้อตายแล้วเนี่ย
ตกลงยังไง
จะเอาไหมเนี่ยจะเอาไหม
ลงยังไงเอาไม่ได้แล้วใช่ไหม
จะเอาไหมเนี่ย generator อ่ะไอ้นุกจะเอาเปล่าจะเอามาเปิดเปล่า
เปิดทิ้งไว้ก็ได้
เออเปิดทิ้งไว้ไปเอาไหม
นุ๊กนุ๊กขอยาหน่อย
ให้
เร็ว
อะไรยังไงไปเอา
ไปแล้วอ่ะ
เร็วๆจะตายแล้ว
ตกลงไปเอาใช่ไหม
เออไปเอามาเลย
เฮ้ยกูส่งไปแล้วนะ
ฮะ
ส่งไปแล้ว
ไหนวะ
ไอสัตว์แล้วก็บอกว่าไม่เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียก็ตอนแรกมันบั๊กออกมาไปแล้วอะ
งงเลย
ไม่เห็นมียาคงสักอันเนี่ยเออยารักษาโรค เหี้ยยังสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะตายแล้วเนี่ยบอกว่ายาไม่ใช่กระเป๋าเลือด
ไม่มีไอ้สัตว์
ไอ้นุกอะ
กูกูดูโค้ดอยู่แป๊บนึง
กระเป๋าเลือดไม่กู
เอาโบ๊ทไปไหนวะไหนวะ
โบ๊ทให้แล้ววัคซีน
โบ๊ทไอ้ตาลมียา
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ยาไอ้ไอ้เฟื่องสีเขียวใช่ไหมใช่ไหม
วัคซีนวัคซีนโบ๊ท
หลอดเขียวเขียว
นี่ข้างล่างมันคืออะไรวะ
มีอยู่
มึงวิ่งทะลุไปเลย
ไหนมันวะวะ
ถ้าถอน generator แล้วมันจะมีน้ำมันเหรอวะ
เราเดินทะลุได้นี่หว่า
ไม่รู้ว่าอันเนี้ย
ไอ้โบ๊ทอยู่ไหนไหน
มันเดินทะลุได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้โบ๊ทกูดอกไปนะนะ
ไหนวะไหนวะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูอัพกินวัคซีนไวพอละเออ ลืมดูหน้ากากแค่ตอนแรกอะ
I'm coming man
หน้ากากจะหมดแล้วเดี๋ยวไปต่อที่ไอ้ที่ขุดน้ำมันกัน
โก้โก้โก้เล่นกับเวลาขึ้นทางไหนวะ
หน้ากากหน้ากากมัน
แค่กูกำลังวิ่งเอา
ไม่ได้ได้
generator ลงไปเนี่ย
ปั๊บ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 
ตามมึงขับรถลงมาได้ไหม
ขับได้เหรอ
ไม่ได้วะกลัวรถพัง
มันมีทางลงปะไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้กลัวรถพัง
เจ็ดเคกูเจอ เอ เค ใส่ปลอกเก็บเสียง
เฮ้ยกลับเพิ่มมากลับกลับกลับ
มามา
ปล่อย generator มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
มามามาวางวาง
ตามมาเลยตามมาเลย
ตั้ง ตั้ง
คุณวายไง
ตั้งหรือวาง
จะตายห่า
เมื่อกี้ใครเอาของกูไปวะ
ไม่เอาไปนะ
อ้าว
เรื่องนี้นี่นี่
ไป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  ทางไหนทางไหน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อยู่ชั้นบนเนี่ย
ทางไหนทางไหนขึ้นทางไหน
รถอยู่ตรงไหนรถอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกลัวรถลงไป
เฮ้ยกูว่ากลับทางเดิมยังดีกว่าไหม
กลับทางเดิมทางเดิม
บิ๊กบิ๊กเอาเครื่องนี้กูด้วย
ไม่มีเฮียอะไรเอามาทำไมวะ
ตอบไปเลย
วิ่งวิ่งขึ้นไปรอเลยวิ่งขึ้นไปรอเลยเดี๋ยวค่อยเอาไปให้
กูอยู่ข้างบน
เออกูอยู่
ที่บ้านก็ได้
แล้วเนี่ย
ล่างเองนั่นแหละบิ๊ก ตอบไปกูเลยเดี๋ยวกูเก็บวิ่งไป
ซอมบี้ drop แล้ว
เชียงพีเนี่ยวะ
ฮัลโหล
ไปวิ่งไปเลยเร็ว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 
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ขึ้นมาได้เรารอดอแล้ว วิ่งตัวซ้อนแล้วเนี่ย
จริงมาเอารถเข้ามาได้นะมันแม่งต้องมี generator
ผีดรอปแล้วมึงรีบไปเร็ว
ตามไปวิ่งไปเอง
มีกล่องกระสุนบ้างว่ากระสุนกูหมด
กู
ใครยิงอัดตูดวะ
โอ้ ไม่รู้กูยิงอันหน้าใครไม่รู้
คือ เอ เค นี้อย่างดียังดี
เอ้ยมาช่วยกูก่อน
ไป
เอ้ยมึงมึงไปดูมึงไปดูดูกูมึงไปดู มึงไปดูดูกูกูกลับมาเดิม กูกลับทางที่กูลงมาก็ได้วะ มีใครอยู่ข้างล่างบ้าง
กระสุนหมดไอ้ตาไอ้ตา
เกียกูจะตายนี่แหละกระสุนกูก็หมด
กูก็จะตาย
กูไม่สนแล้วกูกระโดดลง
บิ๊กข้างบนมีสิบหกซูม
มึงอย่าลงรีอาบขึ้นทางเดิม
ไปแล้วหน้ากากเหลือสามสิบหก
วิ่งขึ้นมาเลย
เร็วเร็วกูช่วยอยู่กูอยู่บนอยู่กูอยู่ล่างอยู่
ไอ้นุกขี่รถไปดิ กูวิ่งไปช่วยพวกมันกระสุนกูเหลือสองนัดเนี่ย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องลงมาช่วยกู
เร็วเร็วเร็วกระสุนกูมีอยู่
ข้างบนไหนวะมีสิบหกซูมอ่ะ
มามาอีกทางนึง มาอีกทางนึง
ไหนไอ้นุกสิบหกซูมอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงกล่องอยู่ตรงกล่องกล่องกล่องปืนอะ กล่องปืนด้านใต้หอคอยอะ
นะ
ไม่มีว่ะ
นี่นี่เปล่าไม่มี
ไม่
กล่องไหนไอ้นุก
หน้ากากกูเหลืออันสุดท้ายแล้ว
มาเอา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  ลงรถมาก่อน หัดเก็บมา
รถรถอยู่ไหนวะ
ไหนวะสิบหกซูมอยู่ไหนวะ
เยอะๆบ้างนะพวกมึงอ่ะ อืม
ไม่เห็นมีเลย
รถอยู่ไหนวะ
มีดเปล่าอันเนี้ยไอ้นุกมึงดูผิดเปล่าเจอแต่มีดนะ
มันเป็นมีดไอ้เหี้ย
ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันไม่มีมันดีเลย์แล้วของมึงอ่ะ
ไหน
กูดรอปให้ดูนะอะ
โอ้
นี่ไง
โอ้
นี่ไงไอ้บิ๊ก
อ้อมอ้อมมารับกูเองแล้วกันนะ
เออ
<laughs> มึงอยู่ไหนกันนะ
กูเหรอเดินอ้อม
เร็วรีบขับรถออกไป เร็วเร็ว
เร็วๆกูสาวสิบแล้วหน้ากากอ่ะ
เนี่ยกูกำลังเดินไปเดินเดินไป กูอยู่บนโขดหิน
ขึ้นรถแล้วอ่ะ
เอากูก่อน
รถแม่งไม่มี generator ไอ้เหี้ย
เอ้ยจอดจอดจอดตรงนั้นแหละกลับรถใช่ไหมเออกลับกันกูอยู่ใกล้ๆ อ้าวอ้าว
เร็วเร็วสิพวกมึง
ขาดไปคนนึง
เนี่ยกูอยู่นี่กำลังเดินมา
ไอ้เหี้ยมามาห้ากับสี่อะ
ให้กูลง กูลงรถก่อนนะรถก่อนนะ
แล้วแล้วกูถึงแล้ว
มึงจะลงทำไมเนี่ย
ไอ้มันหายไปไหนวะ
ไม่รู้หน้ากากกูยังมีสองสี่หกกูยังมีหกอันอะ
กูถึงแล้วเรียบร้อย
เจ็ดอัน
กูเหลืออันเดียวเนี่ย
กูมีหกเจ็ดอันอะกูบอกเลยกูเก็บมาเยอะ ไอ้ไอ้โบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ในรถอยู่ในรถ
ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
ไอ้เหี้ยทำไมขากลับแม่งไม่มี generator ขามาแม่งมี <laughs> ออกเลยอ่ะอันนี้ขี่ออกเลยไหม
มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
กู กูของดีแม่งเยอะจริง
โอ้ยถ้าเล่นแบบไม่มีออกซิเจนที่ดู
ปิง
แต่หน้ากากไม่พออ่ะ
ขนาดเสกหน้ากากมาเนี่ยไอ้สัตว์ถ้าไม่เสกนี่ขู่ตายห่า
บอกเลยว่าเฮียครับ
ยังไม่ดันไปไหนอ่ะ
เนี่ยเหลือห้าสิบเปอร์ไล่ตะหน้ากากที่มึงให้กูมาเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาก็บอกกูจอดเอาได้หลุดเขตแล้วรอดแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยไปเอาฮอก่อนไอ้นุกเอาฮอไปอีกทาง
โอ้โห
ลืมพอ คนกลับไปพอ
โอ้โห
ทางทางเข้าทางโจรอะทางเข้าฝั่งโจรอะฮออยู่ฝั่งนู้น
โคตรไกลเฮีย
ชิบหาย
ไม่รีไม่รีนะนู่นนู่นนู่นน่ะเขียวๆอ่ะเดี๋ยวกูขี่เอง
มีทางเข้าโจรนะ เข้าโจร
ใครเอาหน้ากากลงรถมาก่อนได้
อืม
กู
จอดตรงฮอแล้วลงเลยกูจะเปลี่ยนหน้ากากด้วย
ดูรถ
นี่ปืนปืน
ไอ้ฮอขึ้นได้กี่คนวะกี่คนวะ
เดดเลดดอท
ขึ้นได้สอง เฮ้ย
อ้าว
จะเสี่ยงไว้ตายอ่ะ
เออเปล่ากูถามเฉย
อ้าวมีคนลงว่ะ
เอาไม่มีใครเอาใช่ไหม
เอามานี่เอา
เอา drop drop ไปแล้ว drop ไปแล้ว
แล้ว
งั้นเราก็ขี่ออกเลย
เฮ้ยรอกูก่อน
มึงนั่งฮอไป
กลับฮอกลับฮอกลับฮอ
จอย
ไม่เอากูไม่อยากตาย
ไม่รู้ละ
รอกูก่อน
ลาก่อนขี่
กลับฮอกลับฮอ
เฮ้ย
ไปเลย
รถออกแล้วเพื่อน
เร็วๆเร็วๆวิ่งเร็วๆกูจะขึ้นแล้ว
ต้องขึ้นหอแล้ว
ตกรถแล้วล่ะ
ไอ้ตามันขับดี
มึงวิ่งออกเองแล้วกันเงี้ยเออกู
โบ๊ทโบ๊ท ฟังเสียงนะบุ้มอย่างนี้นะ
บึ้มบ้องไม่มี
ไปลงรอจอดตรงนี้แหละเนี่ย
ออกออกจากเขตอันตรายแล้ว
เนี่ยรอจอดเนี่ยลงเลยรอรอมารอมา
ดีที่กูอัพวิ่งมาเยอะไอ้เหี้ย
ไหนวะฮออยู่ไหนวะ เราดูฮอยืนดู ไหนฮออยู่ไหนวะ
ดื่มดื่มดื่มฮอดื่มดื่มรอ
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งมา
กูยังไม่อยากตายกูเลยไม่ออก
เอ้ยไม่วิ่ง
กูวิ่งไป
ดูตัวอะไร
ตาย
ออกไอ้เหี้ย
วิ่งมา
กูไอ้เหี้ยตาแม่งสถานว่า
ตาตามาจอดตรงนี้ตามาจอดตรงนี้จอดตรงนี้
มึงดูมันเอียงอ่ะมึงดูมันเอียงอ่ะ
ตามมาจอดตรงนี้ไม่ต้องใกล้รถนะเดี๋ยวรถระเบิด
มาใครทิ้งอาก้าเนี่ย
ถอยถอย
ยิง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 
ถอยถอย
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเราต้องใช้เราต้องใช้เราต้องใช้
ถอยถอยถอย
เราต้องใช้เว้ย เรามาดูผลงานตอนมันลงดีกว่า
ไอ้ดูมันเองมันเองหัวด้วย
นี่ขับผ่านผล เอ้ย
ไอ้ตา
เป็นไงล่ะไอ้สัตว์ดูกูขี่ฮอ
เอา หัวลงเลยนะ
ระดับดีแล้ว
เอาจอดสักทีดิ
อย่าเพิ่งไอ้สัตว์กูจอดไม่ได้รอก่อน
มึงไปไหน
นึกว่าเอาหัวลงอะ
จ้ามาจอดตรงนี้
แป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยไปดูแล้วไอ้นุกขี่รถตามนุก
เดี๋ยวกูกำลังหาถนนดีๆจอดอยู่ไอ้นุ๊ก
ขี่ไปเลยขี่ไปเลยเดี๋ยวกูซ้อน
And coming เมื่อไหร่จะจอดวะ
ขี่ไปเลยเดี๋ยวกูซ้อน
กูกูอยู่ดิ
อ้าวใครที่ใครได้ปืน เอ เค เนี่ยกูขอนะ
ไอ้ขี่เนี่ยใครขับ
ไม่ใช่กู
ดูดูดูตาลงดูตาลง
เออ
ไปไปไป
เฮ้ยจะจอดได้แล้ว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 เฮ้ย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 
ไปขับเลยขับเลย
เค
จ้าไม่แย่กูบอกแล้ว
ว่ะ
กูบอกแล้วเป็นไงระดับกู อี easy
มึงดูตรงไหนกันวะ
ดูอะไร เฮ้ยใครขึ้นอ่ะ
ไอ้ตาจอดอะ
ไอ้ขึ้นกูขี่เองฮออย่าจัดอ้าว กูจองนะฮอ
ไปดิไป
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยตา
ไอ้ตาไปตาไป
มึงยกรถไปด้วยอย่าลืมรถตู้
มาเหรอ
รถตู้ที่เราให้
เอา
โอ้ยโอ้ย
ใครตายอ่ะ
ใครเกิดอะไรขึ้น
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้ตา ตาขี่ดีๆด้วย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ตาเดี๋ยวมันสูงแล้วนะ
ฮะ
ขี่ดีๆขี่ดีๆกลับบ้านดีๆ
เอ๊ะมึง มันสูงมากไม่ได้กูต้องลงก่อน
เห็นเหมือนที่กูเห็นไหมวะ บึ้ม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 ปังมาเลย
แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนุกแม่งจะยกแกแล้วแม่งระเบิด
ไอ้นูตายเลย
skill กูหายหมด
พวกมึงก็เอารถเก่ากันเองแล้วกันมึงเก็บของให้นุกด้วย
บิ๊ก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 มึงดูกูอะ
ไอ้ตาลดูแมพให้กูไปทางไหน
เออตรงไปเลยตรงไปเลย
มีโค้งคำนับไว้อะไรศพนิดหน่อย
เอ้ยตาลลงกันลงเบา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 
ลงอะไรมึงขับอะ เอาทำไมเครื่องมันดับวะ
กูดาวเองไอ้ตาจะตาย
เอาลงไงวะ
อากาศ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  อากาศ อากาศ
โอ้โอ้โอ้
ว่ายังมีคนตายแล้วล่ะ
เฮ้ยตา
ไม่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 ตายไม่ตายกูลงทันกูลงทัน
ไอ้ตาเอาระเบิด
เว้ย
เฮ้ยเอาเอาไอ้เครื่องปล่อยออกซิเจนมาไว้บนเครื่องบินดิ
ไอ้เหี้ยแม่งกูจะตาย
เฮ้ยไอ้บูธ
อะไรวะ
ไอ้ตาพากับตายแล้ว
ไอ้บูธกูเจอกูเจอเครื่องบินที่พวกมึงบินขึ้นไปแล้วก็ขาดหายใจกันนะ
หูหิวน้ำเลย
อ่ะฮะ
มัน drop อยู่กลางป่า
คือไอ้ตา
เออมันไม่ได้ดอกมันพัง
มันพังอยู่กลางป่า
นะกูเห็นมันอยู่กลางป่านะ
ไปยังบอส
เอาไงเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้สัตว์แล้วกูจะขี่ไปไงแม่งแค่ขาดรถรัวๆเลย
บอสไปยัง I'm coming
เออตรงไปเลยนะตรงเลยตรงเลยเห็นไฟไหม
มึงเอารถขึ้นมาได้ไงวะ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เฮียดูข้างบนโคตรตลกอ่ะรถอะ
ระบบพิกตัวอัจฉริยะ
ทำไมมึงเอารถขึ้นมาได้ไงวะ
เออตรงไปเลยตาตรงไปเลยตรงนี้แหละ
มา
ซิกแซก
ถึงรอดตัวแล้ว
เหนือมาเหนือ
เห็นละเห็นละเห็นละกูเจอละ
ตรงมาเลยเร็ว
รถแม่งนอนคว่ำอยู่มึงเอาขึ้นมาไงวะ
จะดูข้างบนตลกจริงนะเนี่ยรถ
ตาลลงก่อนตาลลงก่อนน้ำมันเหลือสิบสาม
ลงยังไงแล้วโดดลงก็ตายดิ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอารถเอารถขี่มาเติม
ลงก่อนนะมึงลงจอดเลย
จอดจอด
แต่ลงตรงนี้ก็ตายดิต้องเอาแปลกๆแต่ไม่ได้เกิดบ่อหรอก
เสียงฮอมันอยู่แถวนี้มันอยู่ตรงไหนวะ